สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ในเมียนมากันหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คือมีข้อมูลน่าสนใจสองส่วนหลักๆ ที่อยากจะคุยกัน ส่วนแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางทหารนะครับ ระหว่างเอ่อเบลารุสกับรัฐบาลทหารเมียนมา
ค่ะ ดูจะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอาวุธ
ใช่ครับ เรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศนี่น่าสนใจมาก แล้วก็ส่วนที่ สอง คือภาพรวมการสู้รบเลย เอาแบบล่าสุดต้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เราก็จะใช้ข้อมูลจากทั้งรายงานสืบสวนเรื่องเบลารุส แล้วก็ข่าวจากพื้นที่สู้รบเลยนะคะ
ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจแหละครับ ว่าไอการสนับสนุนจากข้างนอกเนี่ย อย่างเบลารุสเนี่ย มันไปช่วยเสริมศักยภาพกองทัพเมียนมาในสนามรบ ที่ตอนนี้เอ่อก็ดูจะกดดันหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์เบลารุสเมียนมา จริง ๆ ก็มีมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าหลังรัฐประหารนี้ดูจะเข้มข้นขึ้นเยอะเลย
ครับ มีหลักฐานอะไรชี้ชัดบ้างครับ
ก็มีเอกสารที่รั่วออกมานะคะ ยืนยันเลยว่ามีการสนับสนุนต่อเนื่อง ทั้งอาวุธ ทั้งการฝึก
อาวุธอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ
หลักๆ ที่พูดถึงกันก็คือ ระบบบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศที่คาดว่าน่าจะเป็นตัว Maddox นะคะ
แม่ดอกส์ตัวนี้มันสำคัญยังไงครับ
คือระบบนี้มันจะช่วยเอ่อรวมศูนย์การสั่งการระบบป้องกันภัยหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันได้นะคะ แล้วก็มีเรดาร์ Vostok ทรีดี ด้วย อันนี้ตรวจจับระยะไกล
อ๋อ
แล้วก็มีพวกขีปนาวุธ Quadrat M ที่ปรับปรุงใหม่แล้วด้วยค่ะ
โห ครบเหมือนกันนะเนี่ย แล้วสัญญาพวกนี้คือเพิ่งมีหลังรัฐประหารเลยครับ
จริง ๆ มีมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ตั้งแต่สิงหา สองพันสิบเก้า โน่นเลย แล้วก็มีต่อเนื่องมาหลังรัฐประหารด้วยทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อืมแล้วเอ่อไอระบบ Maddox ที่ว่าเนี่ย ถ้ามันรวมศูนย์ได้จริง มันก็น่าจะช่วยเรื่องโดรนของฝ่ายต่อต้านได้เยอะเลยสิครับ
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ก็มีประเด็นเรื่องการจ่ายเงินเหมือนกันนะคะ
เอ้า ยังไงครับ มีปัญหาเหรอครับ
ใช่ค่ะ เอกสารที่ออกมาเนี่ย มันชี้ว่ากองทัพเมียนมาเหมือนจะติดขัดเรื่องการจ่ายเงินผ่านธนาคาร เอ็ม เอฟ ที บี
อ๋อ ธนาคารที่โดนคว่ำบาตรไป
ใช่ค่ะ ก็เลยถึงขั้นว่าต้องขอจ่ายเป็นเงินสดเลยนะคะ มีข้อมูลว่าเบลารุสเคยส่งเครื่องบินมารับเงินสดเองถึงเนปิดอร์เลย
โอ้ต้องขนาดนั้นเลย แสดงว่าการเข้าถึงระบบการเงินระหว่างประเทศนี่ลำบากจริง
ค่ะ เราก็มีบทบาทของพวกนายหน้าค้าอาวุธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างบริษัท Dynasty Group
บริษัทนี้เป็นของใครครับ
ของนายอองโมมิมยินนะคะ คนที่เป็นกงสุลกิติสมัครศักดิ์เบลารุสประจำเมียนมาด้วย
อ๋อ มีตำแหน่งทางการทูตบังหน้าอีก แบบนี้ยิ่งซับซ้อนเลยสิครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกบริษัทชื่อ Global Top Link Technologies ด้วย
อืมนอกจากอาวุธแล้วเห็นว่ามีการฝึกอบรมด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ มีข้อมูลยืนยันเลยว่ามีนักศึกษาวิชาทหารเมียนมาจากหน่วยที่ผลิตอาวุธของเขานะคะ
ครับ
ไปเรียนด้านวิศวกรรมวิทยุอิเล็กทรอนิกส์ ที่มหาวิทยาลัยดัง ๆ ด้านเทคนิคของเบลารุสเลย อย่าง บี เอส ยู ไอ อาร์
เรียนด้านนี้โดยตรงเลยครับ มันน่าจะเกี่ยวกับอะไรเรดาร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์
ก็น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ คือคงเน้นมารับมือภัยคุกคามใหม่ๆ อย่างโดรนโดยเฉพาะเลย แล้วก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เพิ่มเติมระหว่างมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
อืม เหมือนเตรียมการระยะยาวเลยนะเนี่ย
ค่ะ ล่าสุดพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก็เพิ่งไปเบลารุสมาสองรอบเลยนะคะ ปีนี้มีนาคมกับมิถุนายนที่ผ่านมา
ไปทำไมครับ
ก็ไปกระชับความร่วมมือด้านกลาโหมนี่แหละค่ะ มีไปพบปะกับบริษัทอาวุธเบลโอโมโฮลดิ้งด้วย
โห ดูจะสนับสนุนกันรอบด้านจริง ๆ ทั้งฮาร์ดแวร์ ทั้งความรู้ทางเทคนิค ทีนี้เอ่อคำถามคือ ไอ้การสนับสนุนจากข้างนอกเนี่ย มันส่งผลในสนามรบจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนครับ ลองมาดูสถานการณ์ล่าสุดกันดีกว่า
ได้ค่ะ ภาพรวมๆตั้งแต่เมษา สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ กองทัพเมียนมาก็พยายามเปิดฉากโต้กลับในหลายพื้นที่เหมือนกัน
หลังจากได้กำลังพลใหม่มาเสริม
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องการสนับสนุนจากจีนบางส่วนเข้ามาด้วย ทำให้เอ่อกองทัพพม่าหันไปพึ่งการโจมตีทางอากาศกับโดรนของตัวเองมากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งการที่เขายังคงปฏิบัติการทางอากาศได้เรื่อยๆ เนี่ย ทั้งๆที่โดนกดดันหนัก อาจจะเป็นผลมาจากระบบป้องกันภัยที่ได้จากเบลารุสก็ได้นะคะ
ก็เป็นไปได้ครับ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็ยังเห็นข่าวว่าเสียฐานที่มั่นสำคัญภาคพื้นดินไปในบางพื้นที่อยู่ดีค่ะ
สถานการณ์มันดูเหมือนจะยันยันๆกันอยู่ พอยกตัวอย่างพื้นที่เด่นๆหน่อยได้ไหมครับ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี่
ถ้าเอาล่าสุดเลยนะคะ ที่รัฐคาเรนี กองทัพเพิ่งออกมาบอกว่ายึดเมืองโมเบรคืนได้เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม
โมเบรนี่ฝ่ายต่อต้านยึดไปนานแล้วนี่ครับ ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ แต่ว่าในเวลาใกล้ ๆ กันเลย แค่วันที่ สามสิบ มิถุนายน ฝ่ายต่อต้านอย่าง KNDF กับพันธมิตร ก็เพิ่งยึดฐาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที่เมืองพาซ่องไปได้
ฐานนี้สำคัญไหมครับ
สำคัญค่ะ เป็นจุดยุทธศาสตร์เรื่องเส้นทางส่งกำลังบำรุงเลยทำให้การสู้รบแถวแถวโมเบรกับบระแคะตอนนี้ก็ยังหนักหน่วงมากค่ะ
แล้วที่อื่นล่ะครับ อย่างรัฐชานเป็นยังไงบ้าง
รัฐชานี่ก็มีการโต้กลับของกองทัพเหมือนกันค่ะ ทั้งชานเหนือแถวแถวหนองเขียว ที่ปะทะกับ TNLA
ครับ
แล้วก็ทางชานใต้ที่ปะทะกับ พี เอ็น แอล โอ โดยมีกองกำลัง พี เอ็น โอ ที่สนับสนุนกองทัพช่วยรบด้วย
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าจีนพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ย
ใช่ค่ะ มีข่าวว่าจีนพยายามเข้ามาคุยกับ TNLA กับกองทัพอยู่เหมือนกัน เห็นว่าจะมีนัดคุยกันปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
โอ้โห ซับซ้อนจริง มีทั้งรบ ทั้งเจรจาไปพร้อมๆกัน แล้วที่รัฐกชินล่ะครับ
คชินนี่ยังรุนแรงต่อเนื่องเลยค่ะ โดยเฉพาะที่เมืองพะกัน ล่าสุดก็เพิ่งมีพลเรือนเสียชีวิตจากการยิงของทหารไปเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม
ครับ
กองทัพก็พยายามจะยึดพื้นที่สำคัญคืน ส่วนที่เมืองบะมอก็ยังสู้กันอยู่
มีพื้นที่อื่นอีกไหมครับที่น่ากังวล
มีเหตุการณ์น่าสลดที่ภาคพะโคค่ะ วันที่ ห้า กรกฎาคมเหมือนกัน โดรนของทหารไปทิ้งระเบิดใส่โรงเรียนในเมืองจอกจี้ที่ชาวบ้านใช้เป็นที่หลบภัย
โห แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มีผู้เสียชีวิต หก คนเลยค่ะ ในนั้นมีเด็กด้วย สอง คน น่าเศร้ามาก แล้วก็มีที่ภาคสกาย กองกำลังฝ่ายต่อต้านชาวชิน เขาสกัดกำลังเสริมของกองทัพที่ส่งจากเมืองกะเลจะไปรัฐชินได้สำเร็จ ทำให้ทหารถอยกลับไป นี่ก็วันที่ ห้า กรกฎาคมเหมือนกัน
ฟังดูแล้วสนามรบยังเดือดอยู่ทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็เอ่อผันผวนมากด้วย ถ้าให้ลองประเมินภาพรวมตอนนี้แหละครับ การสนับสนุนจากเบลารุสเนี่ย มันดูจะมีความสำคัญยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าให้เชื่อมโยงกันนะคะ คือเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศ หรืออาจจะอย่างอื่นด้วยที่ได้จากเบลารุสเนี่ย ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ช่วยให้กองทัพเมียนมายังเอ่อยังคงความได้เปรียบทางอากาศอยู่ได้บ้าง
ครับ คือช่วยรับมือโดรนได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้เขายังสามารถใช้เครื่องบินโดรนโจมตีต่อไปได้ แม้ว่าจะเสียพื้นที่ภาคพื้นดินไปหลายจุดก็ตาม
แต่สงครามภาคพื้นดินก็ยังสำคัญอยู่
แน่นอนค่ะ การสู้รบบนพื้นดินยังเป็นตัวแปรสำคัญที่พลิกผันได้ตลอดเวลา แล้วฝ่ายต่อต้านเอง เขาก็ยังแสดงให้เห็นว่าสามารถรุกคืบ ยึดพื้นที่สำคัญสำคัญคืนมาได้อยู่เหมือนกัน
อืม ก็น่าคิดนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การผสมผสานกันระหว่างเทคโนโลยีจากภายนอก กับปัจจัยภายในสนามรบจริง ๆ ทั้งความซับซ้อน ทั้งความมุ่งมั่นของแต่ละฝ่าย มันจะนำพาความขัดแย้งในเมียนมาไปทั้งไหนกันแน่
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเบลารุส มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ระบบป้องกันภัยทางอากาศ แต่อาจจะรวมไปถึงขีดความสามารถอื่น ๆ ที่เอ่อนักศึกษาทหารกำลังไปเรียนรู้กลับมา อันเนี้ยน่าจะเป็นอีกประเด็นที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยครับ